สวัสดีครับ นะครับผมก็มาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเสือนะครับ เสือ น่าจะเป็น น่าจะเป็นเรซินนะครับนี่ครับ ปั๊มว่า วัด บางพระนะครับนะครับ วัดบางพระนะครับ หลวงพ่อเปิ่นนะครับ แต่ดูจากที่จับดูนี้ไม่ไม่น่าจะใช่กระดูกนะครับ นั่นน่าจะเป็นเรซินนะครับนะครับ ก็จะมีรูปหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นะครับ หน้าตาทาสีเหลืองออกทองทองนะครับ นะครับนี่ครับ สีเหลืองออกทองทอง ที่ตัว รูปหลวงพ่อเปิ่นนะครับ เป็นนูนๆนะครับนี่ครับ นูนๆนะครับทาสีเหลืองไว้นะครับ นี่ครับ เขียนว่าหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นะครับ อันนี้ เป็นเสือนะครับ นะครับ อันนี้ ต้องออกตัวนะครับว่าไม่ทราบที่มาว่า ออกปีอะไรนะครับ แต่น่าจะออกจากวัดบางพระนะครับ ครับ พอได้มานานแล้วนะครับ สะสมไม่นานแล้วนะครับ แต่จากที่ผมจับดูนี่ไม่น่าจะเป็นกระดูกนะครับแต่น่าจะเป็นเรซินนะครับ แต่เป็นรุ่นไหนออกปีอะไรอันนี้ไม่ไม่ทราบนะครับครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ ส่วนอักขระนี้อ่านไม่เป็นนะครับต้องออกตัวก่อนเลยนะครับ อ่านอ่านไม่เป็นว่าเขา เขาจานหรือว่าเขาเขียนว่ายังไงครับ นะครับไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ พวกอักขระ ภาษา ต่างๆนะครับ วัดบางพระ หลวงพ่อ เปิ่นครับ